คุยกันนะคะ วันนี้ทำสมูทตี้ทานค่ะ สดชื่นหน่อยนะคะ อากาศเย็น อากาศร้อนร้อน เราจะอยู่กัน 20 นาทีพอนะคะ เด็กๆหลับกันหมดได้เห็นไหมคะ ไปไหนกันหมดแล้ว เดี๋ยวขอเติมกาแฟนิดนึงนะคะ แป๊บเดียว ขออนุญาตเติมกาแฟแป๊บเดียว เดี๋ยวมานะคะ เติมกาแฟหน่อยนะคะ <laughs> มีเสียง ในฟิล์มหน่อยนะคะ <laughs> เพื่อนบ้าน ก่อนจะไลฟ์ก็เงียบ พอไลฟ์ขึ้นมาเสียง รู้สึกมันเอียงๆไงไม่รู้นะคะ ขออีกอัน ทะเลาะกัน บางทีต้องปิด เสียงในฟิล์ม <laughs> นี่จะดูอ้วนไปหน่อย ใส่2ตัวทับ เพราะว่ามันจะโอ้ สมูทตี้มะม่วง มะม่วงเลยนะคะ น้ำดอกไม้ ขอบคุณนะคะ คุณหนึ่งคุณสองมาสองท่าน <laughs> เห็นไหมคะ ขอเอียงกล้องหน่อยนะคะ <laughs> เมื่อวานทานมะม่วงเพียวๆวันนี้ ปั่นสมูทตี้ทาน ใส่น้ำดอกมะลิ มีเสียงในฟิล์มออกมาตีอยากจะปิดเลย หรือไม่ก็ไม่ค่อยอยากจะถ่าย7 นาทีเอง ไม่รู้จะต่อได้ไหม มีเสียงในฟิล์มเข้ามา